ตลอดล้วน ส่วนว่าโอดอกตูอัน ส่วนว่าชายเลวาดนั้น กะโอฉลาดลักแหลมแต่ลีลาวดีแนมแม่นใช่จริงแท้ เก่าตระกูลจนหาย จันทันกะตามเจอคนบ่งาแค่อ่างตระกูลเข้าเก่าเดิม หากแม่นชายกี่เลย ว่าถือโกดการเลี้ยงถือจ่อหอมโตอวดโอละโยยิง จันเป็นหญิงส้มแล้วจิตใจนะมันตาย ถือว่าเป็นพี่น้องไก่ไก่เกิดดอง สีว่าหอมหรือว่าใจ เขานั่นแน่มีสา จัดว่าเป็นชายดี อยากสิมีดอกชายเท่า ไอเลวาดลีลาวดียังไม่ดีใจหลายแท้ไอ แต่ก่อนนี้หลวงพี่นายเพิ่นให้ลำฟังดูดูได้หลวงพี่ กะเอาไว้สำนีฝนสมาตกดีหลายแท้อันได้ยินข่าวว่าหมอลำมาหลายคนอยู่แดมาแต่หมอลำทองวันเป็นจังใดก็ไอ โอ้ย กาลีลาวดี